เล่าหุ้นนอก JD.com หนึ่งในผู้ค้าปลีกออนไลน์รายใหญ่ที่สุดของจีน สวัสดีครับ พบกับ สองหมอขอลงทุนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่าหุ้นที่ชื่อว่า JD.com ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ค้าปลีกออนไลน์ B2C รายใหญ่ที่สุดของจีน โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงปักกิ่ง ก่อตั้งขึ้นในปี 1998 เน้นขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ใช้ในบ้าน และสินค้าทั่วไป พร้อมระบบโลจิสติกส์ที่ใช้เทคโนโลยี AI และหุ่นยนต์อัตโนมัติในการจัดเก็บและจัดส่งสินค้า เดี๋ยวเรามาพูดถึงอัตราส่วนทางการเงินเบื้องต้นของเขาดีกว่านะครับ PE จะอยู่ที่ 7.8 เท่า Price per book value จะอยู่ที่ 1.42 Price to sales ratio จะอยู่ที่ 0.28 ROE จะอยู่ที่ 16.3 ROA จะอยู่ที่ 4.14 Dividend yield จะอยู่ที่ 3.09% แล้วก็หนี้สิน DE ratio จะอยู่ที่ 0.28 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพรายได้และก็กำไรสุทธิย้อนหลังของ JD นะครับ จะพบว่ารายได้เนี่ยเติบโตต่อเนื่อง แม้ปี 2023 เนี่ยจะมีการชะลอตัวลดลงไปบ้างนะครับ แต่กำไรสุทธิก็ฟื้นตัวจากปี 2021 ที่ขาดทุนมาเป็นบวก และก็เติบโตอย่างชัดเจนโดยปี 2023 ถึง 2024 เนี่ยกำไรก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงลักษณะผลิตภัณฑ์และก็บริการของเขาดีกว่า ธุรกิจหลักของ JD เนี่ยเขาแบ่งเป็น 3 ตัวใหญ่ๆ ก็คือ JD Retail เป็นแพลตฟอร์มขายออนไลน์สินค้าอุปโภคและก็บริโภค JD Logistics ธุรกิจขนส่งและคลังสินค้าของบริษัทเอง และอันที่ 3 คือธุรกิจสุขภาพและเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น JD Health JD Digits และ AI Model Chat Reno อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ JD นะครับ โดยเจ้า JD Retail เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มขายสินค้าหลากหลายทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าแฟชั่น อาหารสด และก็สินค้าทั่วไป JD Now ก็จะบริการส่งสินค้าเร็วภายใน 9 นาที จาก 500,000 ร้านค้าทั่วจีน มี Seven Fresh Supermarket เป็นร้านค้าดิจิตอลแบบครบวงจรของ JD มี JD Fashion ลงทุนกับแบรนด์หรูและก็ดีไซเนอร์จากต่างประเทศ มีโอชามะซึ่งเป็นแบรนด์สินค้าปลีกในยุโรปที่มีคลังอัตโนมัติ และก็บริการส่งด่วนใน 1 ชั่วโมงนะครับ แนวโน้มธุรกิจของ JD เนี่ยเขาลงทุนในโลจิสติกและก็เทคโนโลยี AI มีการขยายระบบ JDX และ JDY เพื่อเสริมประสบการณ์ลูกค้าและลดต้นทุนโลจิสติก นอกจากนี้ยังมีการขยายบริการ Cross Border and Omnichannel ผ่าน JD Worldwide เป็นลักษณะขายสินค้าต่างประเทศสู่จีน และโอชามะในยุโรป นอกจากนี้ยังมี AI and Cloud ที่พัฒนาโมเดล Chat Reno และบริการ FinTech จาก JD Digit ก่อนที่จะมาพูดถึงความเสี่ยง ผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น เป็นการเล่าหุ้นแบบเพื่อนให้เพื่อนฟังเท่านั้นเองนะครับ เรามาพูดถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกันดีกว่า 1 ก็คือการแข่งขันจาก Alibaba Tmall และ Pinduoduo โดยเฉพาะด้านราคาและแพลตฟอร์ม 2 คือแนวโน้มเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัว แน่นอนว่าในประเทศเนี่ยชะลอตัวค่อนข้างมากเลยนะครับ ส่งผลต่อการบริโภคภายในประเทศทำให้ต้องมีการระบายสินค้าออกไปยังต่างประเทศ 3 คือต้นทุนโลจิสติกและหนี้ภายใน แม้ DE เขาจะอยู่ในระดับต่ำแต่ควรเฝ้าดูภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เขาขาดทุนค่อนข้างเยอะ กฎระเบียบและข้อจำกัดของรัฐบาลจีนเนี่ยอาจกระทบธุรกิจเทคโนโลยีและข้อมูลผู้ใช้ในอนาคตได้ สรุปนะครับ JD ก็จะเป็นผู้นำแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซและก็โครงสร้างด้านบริการโลจิสติกส์แบบครบวงจรในจีน มีรายได้เติบโตแม้บางปีเนี่ยจะมีกำไรที่ผันผวน แต่ก็สามารถฟื้นกลับมาได้อย่างแข็งแรง อัตราส่วนทางการเงินก็ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับบริษัท Global Peer บ่งชี้ว่าหุ้นอาจจะยังไม่สะท้อนศักยภาพเต็มที่ ทั้งนี้ก็ควรจับตาดูการลงทุนและก็เทคโนโลยี AI รวมไปถึงการขยายตลาดต่างประเทศควบคู่ไปกับความเสี่ยงจากการแข่งขันและเศรษฐกิจจีนครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ